คูลดาวน์ฉันเร็วกว่าหนึ่งร้อยล้านจุด บทที่สองร้อยสี่สิบสอง ชายผู้กลับมาจุติใหม่ เมื่อเห็นว่ามู่เฉินกลับมาอย่างปลอดภัย โอเว่นซึ่งเป็นกังวลอย่างมาก ตอนนี้ค่อยถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก โอเว่นรีบถามเขาว่า ผู้ไล่ล่าอยู่ที่ไหน มู่เฉินตอบว่า ฆ่าไปหมดแล้ว กลุ่มผจญภัยรุ่งอรุณส่งพวกเขามาหรือ โอเว่นถามอีกครั้ง มู่เฉินพยักหน้า จากนั้นถามเขากลับว่าคุณอยู่ในตลาดแห่งทรายมาหลายปี คุณไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับการคงอยู่ของกลุ่มผจญภัยรุ่งอรุณบ้างหรือ โอเว่นยิ้มอย่างอับอาย ในตลาดแห่งทรายมีกลุ่มผจญภัยจำนวนมาก ฉันไม่อาจรู้จักพวกเขาได้ทั้งหมด โนมโอเว่นตนนี้ สนใจแต่เงินทองและสมบัติเท่านั้น แม้ว่าจะเคยได้ยินชื่อกลุ่มผจญภัยนี้ต่อหน้าเขา แต่เขาก็พร้อมที่จะลืมมันไปในทันที เอาล่ะ ไปล่าสมบัติกันต่อ มู่เฉินกล่าวโอเว่นถาม กลุ่มผจญภัยรุ่งอรุณใช้วิธีใดในการติดตามเรา อาจเป็นเพราะมีเครื่องหมายบางอย่างบนตัวเรา มู่เฉินพูดอย่างเฉยเมย ไม่ต้องกังวลเป็นสุนัขปีศาจ จุจุ ช่างร่ำรวยจริงๆ โอเว่นพึมพำ จากนั้นเขาเหลือบมองอย่างถ่านดำ สลามที่ดำมืดมิดจนดูเหมือนก้อนถ่านหินก้อนหนึ่งบนพื้น พูดด้วยความขยะแขยง ท่านเฉินอ้ายฉันคิดว่าคุณค่อนข้างร่ำรวยทำไมคุณถึงอยากซื้อสลามเป็นสัตว์เลี้ยง หรือว่าได้มาฟรี มู่เฉินส่ายศีรษะ ไม่ใช่ของฟรี ถ้าอย่างนั้นก็ซื้อด้วยเหรียญทองสิ เสียเปล่าจริงๆ โอเว่นพูดด้วยใบหน้าที่ปวดร้าว ต้องขอบคุณไอคิวต่ำเตี้ยของสลาม มันไม่อาจเข้าใจคำพูดดูถูกเหยียดหยามของโอเว่น มิฉะนั้น เจ้าถ่านดำคงจะต้องกลืนโอเว่นทั้งเป็น เพราะฉันชอบมัน มีปัญหาหรือ มู่เฉินไม่คิดที่จะอธิบายให้มากความ ดังนั้น เขาจึงตอบแบบผ่านๆ คนร่ำรวยที่เอาแต่ใจนี่น่าอิจฉาจริง โอเว่นคิด จากนั้นเขาโบกมือและไม่พูดอะไรอีก เขาหยิบแผนที่ขุมทรัพย์ออกมาตรวจดูอย่างละเอียด เริ่มค้นหาตำแหน่งขุมทรัพย์ต่อไป สมรภูมิมรณะที่ถูกล้อมรอบด้วยหมอกสีดำหนาทึบ จนแทรกซึมเข้าไปในพื้นทราย ทำให้ทรายที่เดิมเป็นสีเหลืองทองอร่ามสดใส กลายเป็นก้อนกรวดสีดำ เมื่อโอเว่นมาถึงพิกัดของขุมทรัพย์ตามแผนที่ มองจากภายนอกไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับมัน เมื่อมองแวบแรกมันเป็นเพียงพื้นทรายสีดำที่ธรรมดามาก แต่เมื่อตรวจสอบอย่างใกล้ชิด ไม่มีสัตว์อสูรระดับบอสคอยคุ้มกัน ท้ายที่สุด มันเป็นขุมทรัพย์ลับ หากจัดสัตว์อสูรระดับบอสมาคุ้มกัน มันจะไม่เห็นได้ชัดว่ามีสมบัติลับฝังอยู่ในพื้นดินหรือ ดังนั้นสมบัติลับที่แท้จริงเมื่อถูกฝังอยู่ที่ใด ต้องทำให้สถานที่นั้นยิ่งดูธรรมดาเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น โอเว่นดูเคร่งขรึม เขาหยิบอุปกรณ์แปลกประหลาดออกมา สิ่งนี้ควรเป็นผลิตภัณฑ์ทางเทคโนโลยีของโนม ไม่ทราบมีฟังก์ชันการทำงานเป็นอย่างไร เขาเห็นจอแสดงผลคริสตัลวิเศษและค่าหลายแถวกระพริบ มู่เฉินมองไปที่มัน พยายามทำความเข้าใจ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่สามารถเข้าใจได้ โอเว่นเทียบพิกัดของขุมทรัพย์ที่บันทึกไว้ในแผนที่ขุมทรัพย์ ปรับเครื่องมือและเดินไปมาบนพื้น การแสดงออกของเขาจริงจังและตึงเครียด สิ่งนี้ซับซ้อนกว่าการล่าสมบัติครั้งสุดท้ายของมู่เฉิน สุดท้ายแล้ว เป็นสมบัติลับของหัวขโมยราชาโครงกระดูก และเป็นความมั่งคั่งจำนวนมหาศาลที่เขาสะสมมาตลอดชีวิต ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่จะซ่อนไว้เป็นความลับ ครึ่งชั่วโมงต่อมา โอเว่นหยุดเดิน และหันกลับมามองที่มู่เฉินด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความปิติยินดี มู่เฉินเห็นการแสดงออกของโอเว่น เขาก็เข้าใจทันที หาพบไหม โอเว่นพยักหน้า พูดว่า อยู่ใต้เท้าฉันพอดี มู่เฉินเดินหน้าไปสองสามก้าว มายืนที่ด้านข้างของโอเว่น ก้มศีรษะลงมองไปที่ทรายสีดำที่อยู่ใต้เท้าของโอเว่น พูดว่า พวกเราจะขุดมันอย่างไร โอเว่นพูดว่า ไม่ต้องกังวล ฉันได้ซื้อน้ำเปลี่ยนสถานะของแข็งมาจากสมาคมเล่นแร่แปรธาตุ ซึ่งสามารถเปลี่ยนสิ่งที่ลื่นไหลให้กลายเป็นของแข็งได้ ราคาของน้ำเปลี่ยนสถานะของแข็งไม่ถูก ทำไมคุณไม่ซื้อมวลเวทมนต์คาถาดินทรายมา คาถาดินทรายเป็นเวทมนต์ที่สามารถเปลี่ยนทรายให้จับตัวเป็นก้อนได้ เมืองโอเอซิสในทะเลทรายล้วนใช้คาถาดินทราย สร้างก้อนอิฐเพื่อก่อสิ่งปลูกสร้าง โอเว่นเม้มริมฝีปากและพูดว่า เวทมนต์ไว้ใจไม่ได้ มันไม่ดีเท่าน้ำเปลี่ยนสถานะของแข็ง คุณต้องเชื่อฉัน โนมส่วนใหญ่มีอาชีพเป็นช่างเครื่องยนต์ และนักเล่นแร่แปรธาตุ โดยธรรมชาติแล้วพวกเขาจะปฏิเสธและไม่ไว้วางใจเวทมนต์ ในเมื่อของก็ซื้อมาแล้ว มู่เฉินจึงไม่คิดยุ่งเกี่ยวกับเขา โอเว่นหยิบขวดน้ำเปลี่ยนสถานะของแข็งขนาดใหญ่ ที่บรรจุอยู่ในขวดอัญมณีสีแดงที่ล้ำค่าออกมาจากกระเป๋าเก็บของที่อยู่ด้านหลังเขา เมื่อเปิดฝาออก เทของเหลวข้นสีแดงคล้ายวุ้นไหลออกมาและยังคงตัวอยู่บนพื้น โอเว่นเคยสำรวจการล่าสมบัติในพื้นที่ทะเลทรายมาก่อน ดังนั้นในการคำนวณประมาณการใช้ได้อย่างชำนาญ เขาเทออกมาเกือบครึ่งขวด ส่วนที่เหลือเก็บใส่กลับเข้าไปในกระเป๋าเก็บของ โอเว่นเงยหน้าขึ้น ยิ้มเล็กน้อยให้มู่เฉิน โปรดรอสักครู่ หลังจากนั้นไม่นาน น้ำยามีผลทำให้ทรายที่อยู่ใต้เท้าของโอเว่นกลายเป็นสสารคล้ายเยลลี่สีแดงทันที โดยมีพื้นที่ประมาณ สามถึงสี่ ตารางเมตร เอาล่ะ ตอนนี้เราขุดได้แล้ว หลังจากนั้น โอเว่นแทบรอไม่ไหวที่จะหยิบพลั่วออกจากกระเป๋าเป้ของเขาและเริ่มขุด มู่เฉินไม่อยู่นิ่งเฉย เขาหยิบพลั่วออกมาเพื่อช่วยขุดทันที โอเว่นโนมมีอาชีพรองเป็นนักทำแผนที่ พละกำลังกายอ่อนแอ การขุดจึงเป็นไปอย่างเชื่องช้า มู่เฉินเป็นนักเวทที่มีพละกำลังแข็งแกร่งกว่าโอเว่นเล็กน้อย ในเมื่อตอนนี้ขุมทรัพย์ได้ถูกค้นพบแล้ว ไม่มีประโยชน์ที่จะต้องมากังวล เพียงแค่ค่อยๆขุดอย่างช้าๆ โอเว่นหายใจไม่ทันหลังจากขุดหลายครั้ง แต่ใบหน้าของเขายังคงตื่นเต้นและมีความสุข เขาถามว่า ท่านเฉินอ้ายถ้าคุณพบสมบัติ คุณจะใช้มันอย่างไร มู่เฉินพูดโดยไม่ลังเล ใช้มันเพื่อพัฒนาความแข็งแกร่ง แม้ว่ายังไม่พบสมบัติ แต่โอเว่นก็ตั้งตารอคอยชีวิตสดใสที่รอเขาอยู่ในอนาคต หากฉันได้สมบัติมา ฉันจะไปที่เมืองสุขาวดี ใช้ชีวิตที่นั่นให้คุ้มค่า คุณไม่คิดว่ามันแปลกบ้างหรือ โอเว่นตกใจ พูดว่า อะไรนะ คุณกำลังพูดถึงอะไร มู่เฉินพูดว่า สมบัติของราชาโครงกระดูก ทำไมเมื่อเขาใกล้จะตายจึงนำสมบัติมาซ่อนไว้แทนที่จะปล่อยให้คนรุ่นหลัง โอเว่นเอ่ยพึมพำ อาจเป็นเพราะเขาไม่มีลูกหลาน ฉันคิดว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้น มู่เฉินพูดด้วยเสียงทุ้ม ฉันจำได้ว่าราชาโครงกระดูกดูเหมือนจะรู้วันตายของเขา ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต เขาจงใจซ่อนทรัพย์สมบัติที่หามาได้ทั้งชีวิตของเขา แต่คำถามก็คือ ในเมื่อคนเราใกล้จะตาย ทำไมต้องทำเรื่องให้วุ่นวายใหญ่โตเช่นนี้ โอเว่นพูดติดตลก บางที่มันอาจเตรียมไว้เป็นพิเศษสำหรับพวกเรา ถ้าราชาโครงกระดูกไม่ซ่อนสมบัตินี้ไว้ ก็ไม่ถึงโอกาสของเราที่จะสร้างโชคลาภในวันนี้ มู่เฉินส่ายศีรษะช้าๆและพูดว่า ฉันไม่คิดว่ามันง่ายเช่นนั้น โอเว่นพูดว่า โอเค อย่าระแวงตลอดเวลา คุณคงแค่ระแวงเกินไป หลังจากหยุดชั่วคราว โอเว่นก็พูดอย่างใช้ความคิด แต่ฉันเคยได้ยินข่าวลือมาก่อนหน้านี้ ก่อนที่ราชาโครงกระดูกจะตาย เขาค้นหาวิธีที่จะฟื้นคืนชีพจากความตาย มู่เฉินพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม เขาทำสำเร็จหรือเปล่า ฉันก็ไม่รู้ อาจจะไม่ โอเว่นก็ไม่แน่ใจเช่นกัน เรื่องกลับมาเกิดใหม่ แม้จะเป็นเทพยังทำไม่ได้ โลกนี้จะมีคนที่กลับมาเกิดใหม่ได้อย่างไร ฮ่าฮ่า มู่เฉินยังคงนิ่งเงียบ สิ่งที่โอเว่นไม่รู้ก็คือ มนุษย์ที่อยู่ตรงหน้าเขานี้เป็นคนที่กลับมาเกิดใหม่